ตอนนี้เราไม่ใช่แค่เพียงว่าจะเป็นผู้ผลิตที่จะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนในการที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าหรือยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยแต่เราจะเป็นศูนย์กลางในโลกด้วยซ้ำไป
พอพูดโลกแล้วแบบ ขำขำ
อุ้ยขออภัย เริ่มใหม่ไหมครับ
จริงๆไอ้ศูนย์กลางอาเซียนอะไรเงี้ยได้ศูนย์กลางโลกได้ไหม
เราจะเป็นผู้ผลิตสำคัญส่วนของโลกไม่ใช่เราแค่ให้เช่าที่
โต๊ะแดง รายการที่ให้นักการเมืองเลือกนโยบายจานเด็ดมาหนึ่งเมนู decode จะนำจานเด็ดไปเสิร์ฟให้ถึงมือประชาชน จานเด็ดวันนี้เป็นของอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และคนที่จะมาชิมนโยบายจานเด็ดคือสองตัวจริงในวงการ EV พี่เวลจากช่อง Well Done Guarantee และพี่สืบจาก MOTO EV ครับ เริ่มครับ
EV ยานยนต์ไฟฟ้าเป็นนโยบายที่รัฐบาลผลักดันนะครับมันเป็นเทรนด์ในอนาคตที่ณวันนี้เนี่ยรัฐบาลมองเห็นว่าเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนในเรื่องของอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับปัจจุบันในเรื่องของรถยนต์ที่เราเห็นกันอยู่นะครับก็อาจจะมีความรู้สึกว่าณตอนนี้เนี่ยเครื่องยนต์สันดาปนะครับที่ใช้น้ำมันทั่วไปเนี่ยจะน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินหรืออะไรต่างๆในอนาคตมันจะเปลี่ยนไปณวันนี้นโยบายของรัฐบาลได้เริ่มแล้วด้วยการที่สนับสนุนให้มีผู้ประกอบการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยตอนนี้
ก็เอ้ยจริงๆคือไอ้เรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมอันนี้เห็นด้วยอันนี้แอบเห็นด้วยนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยวันนี้เลยนะเขาประกาศฝุ่นลงเยอะมากเด็กหยุดเรียนแล้วเมื่อกี้บอกประกาศราชการหยุดสองวันก็เลยแบบว่าเออเห็นด้วยแต่ รถที่เขาพูดเนี่ย เข้าใจว่าเครื่องยนต์สันดาปแต่ว่ากลุ่มที่ลงทุนเนี่ยวันนี้ส่วนใหญ่เป็นรถส่วนบุคคล และกลุ่มที่บอกเลยว่า Impact กับเรื่องของมลภาวะจริงๆนะคือกลุ่มรถขนส่งเว้ย รถขนส่งเนี่ยแม่งใช้เครื่องยนต์ดีเซลเยอะสุด ฉะนั้นกลุ่มที่ต้องเปลี่ยนก่อน มันไม่ใช่รถส่วนบุคคลต้องเปลี่ยนรถขนส่งเพราะว่ารถขนส่งมีสัดส่วนเยอะที่สุดแล้วรถดีเซลเนี่ย สร้าง พี เอ็ม เยอะที่สุดแล้วนะฮะ
เราไม่ใช่แค่เพียงว่าจะเป็นผู้ผลิตที่จะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนในการที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าหรือยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยแต่เราจะเป็นศูนย์กลางในโลกด้วยซ้ำไปในการที่เราจะเป็นผู้ผลิต EV ที่สำคัญรายหนึ่งของโลกและไม่ใช่เป็นการ
เราเป็นเราจะเป็นผู้ผลิตสำคัญ ส่วนของโลกไม่ใช่เราแค่ให้เช่าที่ <laughs> เราแค่ให้เช่าที่ให้ต่างชาติมาลงทุนแล้วก็ต่างชาติส่งออกไปอ่ะถ้าเกิดมองแค่นี้นะอ่ะผมว่าเป็นไปได้ <laughs> ถามว่าเป็นผู้เล่นระดับโลกไหมเราไม่ใช่ผู้เล่นระดับโลกเราแค่เป็นศูนย์การค้าของระดับโลกเราเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วคุณแค่มาเช่าที่เราแล้วคุณก็ export ต่อไปถ้าเราเป็นผู้เล่นระดับโลกอ่ะวินฟาสเนี่ยชัดเลยแบรนด์แบรนด์เวียดนามแบบจริงจังมากแล้วเขาพยายามดันออกไประดับโลกเขาไปขายที่อเมริกาได้แบรนด์วินฟาสเวียดนามขายอเมริกาโอเค เครื่องบินไทยบินจากไทยไปยุโรปแบรนด์ไทยไประดับโลกโอเค แต่ถ้าเกิดบอกว่าเราให้เช่าพื้นที่แล้วคำถามคือแบรนด์อะไรที่คุณจะไประดับโลกอ๋อผมให้เช่าที่ระดับโลกครับ question <laughs> ยังไงนะ มันมันเนื้อว่ามันยังมองมองไม่เห็นนะว่าว่ายังไงอะไรคือคือคำว่าไประดับโลก
พอพูดโลกแล้วแบบ ขำจริงๆไอ้ศูนย์กลางอาเซียนอะไรเงี้ยได้ศูนย์กลางโลกได้ไหม ต้องบอกว่าถ้าใครไม่รู้นะรถยนต์เนี่ยบ้านเราเนี่ยเป็นพวงมาลัยฝั่งขวาใช่ป่ะ รู้ไหมว่าพวงมาลัยฝั่งขวาทั้งโลกมีกี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พวงมาลัยฝั่งซ้าย ถ้าเราจะขายได้แล้วก็คือเราขายพวงมาลัยฝั่งขวาทั้งหมดคือจะเรียกว่าโลกมันก็ฟังแล้วมัน นิดนึงอ่ะถ้าบอกว่าส่งออกที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยฝั่งขวาทั้งหมดอ่ะอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนอย่างที่ค่ายจีนเขามาลงทุนนะเพราะเขาดันดันให้ไทยเนี่ยเป็นฮับเขาพูดเลยเป็นฮับผลิตรถไฟฟ้าพวงมาลัยฝั่งขวาอ่ะฟังแล้วมันดูดู make sense ดู make sense นะ ท่านทำการบ้านอีกนิดนึงนะครับ
ประกอบรถยนต์ EV แต่เราจะเป็นผู้ที่จะผลิตส่วนประกอบต่างๆทั้งหมดในอนาคตที่เราได้วางแผนการลงทุนไว้แล้ว อย่างเช่น แบตเตอรี่ ชิป มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นส่วนประกอบทั้งหมด
บ้านเราอ่ะ มันมีทรัพยากรเรื่องของผลิตแบตเตอรี่หรือเปล่าวะ เราไม่ได้มีนิกเกิลเราไม่ได้มีลิเธียมส่วนใหญ่ที่ผู้ผลิตแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ที่ผลิตในบ้านเราก็นำเข้าแล้วก็มาประกอบเป็นเซลล์นะครับถามว่าจำนวนมันผลิตได้เยอะไหมตอนนี้ยังไม่เยอะแน่นอนพอจำนวนยังไม่เยอะราคาไม่ถูก วันนี้เผลอๆเอาเข้าจากจีนถูกกว่าคือมองว่านโยบายดีไหมคือฟังอ่ะมันโอเคแต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ย มันยังยาก
เล่นตัวยากก่อนเลยเห็นไหม ถ้าพูดถึงชิ้นส่วนรถยนต์ผมยังเชื่อนะ คือเวลาเราจะ convince คนให้เชื่อ เราต้องทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ แล้วค่อยปิดท้ายด้วยสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่คุณเอาหลักฐานของ ยี่สิบ ชิ้นที่คุณพูดมาเนี่ยเพื่อจะพิสูจน์ชิ้นสุดท้ายที่มันไม่มีทางเป็นไปได้ให้เป็นไปได้ แต่เนี้ยแกเริ่มเอาชิ้นชิ้นแรกมาวางก่อน <laughs> แบตเตอรี่คือสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยพอพูดอันดับแรก อาจจะเป็นตรงนี้บางที่ผมยัง question อยู่งั้นถ้าเป็นผมผมจะพูดเลย ในประเทศไทยเรามีชิ้นส่วนยานยนต์หลายชิ้นไล่ไปเลยตั้งแต่ยางล้อแม็กอะไรก็ได้ไล่ไล่ไปเนี่ยทุกชิ้นเนี่ย เราจะพัฒนาชิ้นส่วนเหล่านี้ทั้งหมดนี้ทำมาเพื่อเครื่องยนต์สันดาปเราจะเปลี่ยนทั้งหมดนี้ไปทำสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า แล้วเมื่อเราแข็งแกร่งตรงนี้เสร็จเราจะแตะชิ้นส่วนสุดท้ายคือแบตเตอรี่ที่แบบว่า มันยากแต่เราจะทำให้เราเป็นศูนย์กลางการผลิตแบตเตอรี่ของโลกให้ได้เออมันจะดูแบบ มีลุ้นนะ
ฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยพี่บอกว่าแอบแข่งยากอ่ะสมมติวันนี้ผลิตในประเทศเขาบอกว่าปี หกเจ็ด รถไฟฟ้าที่เข้าร่วมมาตรการของรัฐเนี่ยจะต้องผลิตในประเทศนะมีคนก็คาดหวังว่า ราคาจะถูกลง แต่ถ้าราคาไม่ถูกลงล่ะ เพราะว่าต้นทุนในบ้านเราคืออย่างที่บอกครับมันไม่ได้ถูกนะอย่างโดยเฉพาะแบตเตอรี่ แค่แบตเตอรี่เราก็แพงกว่าเขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บวกขึ้นไปแล้วนะครับอย่าคิดว่ารถจะถูกลงชิปเซ็ตอันนี้ทำได้เพราะบ้านเรามีพวกนิคมอุตสาหกรรมที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนาะซึ่งอันนี้พี่ว่าเราแข่งได้มอเตอร์คิดว่าแข่งได้ฉะนั้นต้องมาดูว่าเราถนัดอะไรนะแข่งสนามไหนแล้วเราชนะ ทำมาทำได้หมดแหละแต่ถามว่าทำแล้วจะชนะไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ตรงนี้จะเป็นส่วนที่จะทำนำพาให้ประเทศไทยสามารถที่จะมีเรื่องของศักยภาพในการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง แล้วเราได้ดำเนินการมาแล้วในขณะที่เรายังไม่สามารถที่จะผลิตยานยนต์ไฟฟ้า EV ด้วยตัวเราเอง แต่ก็มี
หมดเวลาแล้วครับ
โอเค คือมองง่ายๆเลยเรายังไม่สามารถที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ด้วยตัวเราเอง แต่รัฐบาลนำเสนอด้วยการมีมาตรการอย่างเช่นการนำเข้า EV จากต่างประเทศ เรามีการลดภาษี แล้วลดการลดภาษีตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้ให้กับทางด้านผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า แต่เราให้กับผู้ที่จะใช้รถ EV หรือพูดง่ายๆว่าผู้ที่จะไปซื้อรถโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าช่วงมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนของการจองรถ EV รถยนต์ไฟฟ้ามันมากกว่ารถยนต์ปกติทั่วไปอีกหลายเท่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเรามาถูกทางแล้วนะครับในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการที่จะเตรียมตัวสำหรับอนาคต
ยังยังไม่เห็นว่า direction โหดๆออกมาที่แบบว่ายังไงจะไปใช่อยากไปทุกคนอยากไปหมดเลยแต่ยังไงอยากเห็นก้าวมาพันธงว่าโอเคเราจะบล็อกตลาดจีนเข้ามานะเราจะตั้ง ศูนย์พัฒนาของเราเองนะเราจะดึงคนไทยเข้ามาร่วมนะเราจะดึงคนไทยที่อยู่ต่างประเทศกลับมาทำโปรเจกต์นี้เป็นวาระแห่งชาติในระยะสิบปีจากนี้หรืออะไรก็ตามที่แบบดูอลังการดาวล้านดวงและมันทำได้จริงบอกด้วยโอเคเงินรัฐบาลที่เราทุ่มทุนไปแล้วกันออกมาเลยเพื่อมาทำโปรเจกต์นี้เอออันนี้มันดูแบบเฮ้ยมันจ่ายจริงว่ะ
เชื่อว่าจีนเองเขาก็ผลิตในประเทศอย่างค่าย บี วาย ดี เนี่ยเขาขายผลิตในประเทศแล้วก็ส่งออกไปทั่วทั้งโลกแต่เขาส่งเฉพาะพวงมาลัยฝั่งซ้ายวันนี้ backup เราค่ายรถไฟฟ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นอีกต่อไปเป็นจีนดังนั้นพี่ว่าจีนเขาก็อยากได้พวงมาลัยฝั่งขวาเพราะเหตุผลหนึ่งที่เขามาลงทุนประเทศไทยเพราะว่าไทยมี เอฟ ที เอ หรือข้อตกลงทางการค้ากับประเทศที่เป็นรถพวงมาลัยฝั่งขวาทั้งหมดนั่นหมายความว่า เขามาถึงปุ๊บเขาใช้ท่อเดิมไงเรามีท่อที่เชื่อมกับประเทศอยู่แล้วไม่ต้องโดนกำแพงภาษีนี่ก็คือเหตุผลที่เขามาตั้งโรงงานในบ้านเรานั่นแหละยังไงเขาก็ต้องอยากขายของ
ก็ถ้าเทียบกับเรื่องอาหารเนี่ยผมคงมองว่ามันเป็น ฟิวชั่น ถามว่าฟิวชั่นคืออะไรฟิวชั่นก็คือเรื่องของอนาคต นะครับแล้วฟิวชั่นเนี่ยสามารถที่จะผสมผสานในเรื่องของความหลากหลายในเรื่องของวัตถุดิบนะครับการนำ Presentation ณตอนนี้เราเห็นเลยนะครับที่ in trend เนี่ยเวลาคนไปทานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะความอร่อยอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของ Presentation ในเรื่องของการนำเสนอวัตถุดิบมาจากไหนนะครับอย่างที่ในช่วงเอเปกที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเราใช้อาหารไทยที่มีวัตถุดิบจากหลากหลายจากประเทศเรานี่เองนี่แหละเป็น modern ก็ได้เป็น traditional ก็ได้นะครับสามารถที่จะรองรับทุกคนได้จากทั่วโลกอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่จะเทียบแล้ว EV คือ fusion ที่ผมมองนะครับ
ฟิวชั่น ฟิวชั่นยังไง <laughs> ยังนึกไม่ออก fusion fusion future โอเค fusion fusion มันคือการเอาเอาของที่มีมา อัปเกรดมัน
ให้เปรียบเทียบสักเมนูไหม ได้ได้ได้ เปรียบเทียบนะไหมเมื่อกี้เหมือนได้กินออเดิร์ฟเหมือนได้กินสลัดบางๆ ไอสัตว์สเต็กไม่มาเลยอันนี้เหรอ ไปกินสลัดเซเว่นดีกว่า กูไปซื้อสลัดเซเว่นดีกว่า
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เป็นกลุ่มดัดแปลงที่อยากได้ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกเลยครับถ้าเกิดว่ามันมี demand สมมุติตอนนี้ผมดัดแปลงเสร็จปุ๊บผมวางขายรถคันละประมาณ เจ็ดหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แต่ไม่มีคนซื้ออะทำไงพอ Product ไม่ถูกขายมันก็ทำงาน develop ต่อไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสามารถช่วยส่งเสริมให้มันเกิดการขายได้อันนั้นน่ะสำคัญ ทำยังไงก็ได้ให้เกิด flow ของการซื้อขายรถพวกนี้อันดับแรกเลยก็คือเรื่องจดทะเบียน มันต้องง่ายก่อนมันสามารถผ่านได้รวดเร็วแต่ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยจดทะเบียนแล้วเอารถแบบห่วยๆที่ไหนมานั่งเอาเอามอเตอร์เครื่องซักผ้ามาใส่ปุ๊บหมุนได้วิ่งจดทะเบียนได้มันก็ไม่ใช่แน่นอนมันก็ต้องมีมาตรฐานอะไรบางอย่างที่เข้ามาจับแต่มาตรฐานเนี่ยก็คืออยากให้รัฐเปิดสอนการทำรถให้ได้มาตรฐานแบบนี้ไปเลยแทนที่จะรอหาคนมาเฮ้ยคุณทำมาแล้วเอามาตรวจกับเรานะถ้าตรวจกับเรามันเหมือนปลายเหตุคือแบบต้องรอ
พอเราอยากใช้รถไฟฟ้าเรากังวลอะไรจุดชาร์จ ชาร์จไหนอะอยู่คอนโด ที่อยู่อาศัยต้องเป็นที่แรกที่จะต้องมีเครื่องชาร์จถ้าคุณจะซื้อบ้านอะถามหน่อยอยู่กรุงเทพซื้อบ้านบ้านเวลาคนอยู่บ้านในกรุงเทพเนี่ยจะอยู่โซนไหนชานเมืองทั้งนั้นถูกป่ะ ถ้าจะอยู่ใจกลางเมืองคอนโดต้องผลักดันให้เกิด ฉะนั้นวันนี้คอนโดเก่าเนี่ยที่เป็นพวกนิติบุคคลอะไรเงี้ย คุยยากมากเพราะว่าคนที่ใช้รถไฟฟ้ามันยังเป็นคนส่วนน้อยทำไมไม่สนับสนุนให้ติดเครื่องชาร์จตามคอนโดถ้าคุณอยากให้ใช้จริงในวันนี้คุณลดราคาแล้วคุณก็ต้องสนับสนุนตรงนี้ที่ทำงานก็เหมือนกันที่ทำงานก็เป็นที่ที่คนใช้ก็ใช้เวลาแปดชั่วโมงต่อวันทำไมคุณไม่สนับสนุนให้มีเครื่องชาร์จที่อยู่อาศัยกับที่ทำงานสำคัญไอสถานีปั๊มชาร์จแบบสามสิบนาทีอันนั้นไว้ขับไปต่างจังหวัดดังนั้นเนี่ยพี่อยากให้มีสองนโยบายนี้เกิดขึ้นไอ้นโยบายผลิตมันคือมันปลายทางอะต่อให้ผลิตในประเทศมันสร้างงานแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกลงนะ ดังนั้นถ้าทำแล้วกินได้เลยอ่ะ มันคือเรื่องของจุดชาร์จ
แต่ว่ารถน้ำมันอ่ะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองล้านคันถ้าผมจำไม่ผิดทุกปีจะหายไปประมาณสองล้านคัน แล้วมันก็จะมียอดใหม่เข้าไปเติมอีกประมาณสองล้านคัน วนอยู่อย่างเงี้ยมาประมาณสิบปีละ ดังนั้นแปลว่าเห็นแล้วว่ามันมีรถที่หายกับรถที่อยู่ประมาณหนึ่งล้านหรือหนึ่งล้านกว่าคันต่อต่อปีที่หายไปและยังอยู่เนี่ยถ้าตัวเลขตรงนี้ครับเอามาทำเป็นรถดัดแปลงเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันจะสร้าง value มหาศาลมากรวมถึงมันสามารถสร้างรายได้ให้กับรากหญ้า ที่เป็นอู่จะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายส่งผลทำให้คนไทยมีงานตรงนี้ทำรองรับอยู่เยอะมากดังนั้นนึกภาพว่าถ้าเกิดว่าเราหนุนแต่บริษัทใหญ่ๆเขาก็มาตั้งโรงงานเขาก็ดึงคนเข้าไปทำงานถามว่ามันช่วยประเทศไหมก็ช่วยถูกแล้วช่วยแต่คือมันเป็นการช่วยกรุ๊ปคนให้ไปอยู่ในอยู่ในองค์กรองค์กรเดียว
จากกระโดดเป็น EV เนี่ยพี่ยังไม่ได้ยินเรื่องของกลยุทธ์ยังไม่ได้ยินเรื่องวิธีที่เราจะทำให้คนพวกนั้นเนี่ยหกแสนคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปเนี่ยมาเป็นไฟฟ้าได้ยังไงเพราะเขาต้องเปลี่ยนทักษะใหม่ เนาะอย่างพวกไฟฟ้ามากขึ้นนะครับยังไม่ได้เห็นตรงนั้น
แต่ถ้าเกิดเขาเปิดแล้วทำให้งานมาทำงานง่ายขึ้นอ่ะมันจะไม่ใช่องค์กรแล้วมันคือทั้งประเทศคือใครวันนี้สมมติข้างบ้านผมเฮ้ยผมอยากทำรถไฟฟ้ามาเลยครับไปองค์กรนี้เลยครับทำรถเลยครับผมแนะนำให้ได้ครับนี้หนึ่งสองสามสี่เขาเกิด business ผมมี business คนนู้นคนนี้แต่ละคนเป็นเจ้าของ business ของตัวเองจะไม่ใช่อยู่กับภายใต้องค์กรใดองค์กรหนึ่งดังนั้น มันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น
นโยบายเด็ดจานต่อไปเป็นของใคร พบกัน อี พี หน้าครับ